สวัสดีครับ นี่คือโครงการรวมพลคนชอบชิม หลังจากที่เราเปิดรับสมัครสมาชิกโครงการรวมพลคนชอบชิม ก็มีท่านผู้ชมสนใจสมัครเข้ามามากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล เว็บไซต์ เอ็ม เอ็ม เอส หรือทางจดหมาย Foodplanet ที วี ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำเนียบนักชิมของทางสถานีครับ ท่านแรกครับส่งมาจากคุณนพดลกรุงเทพแนะนำไก่ทอดแปดกระทะมา คุณนพดลบอกด้วยนะครับว่าทำไมร้านนี้ถึงมีไก่ทอดแปดกระทะไปฟังกันครับ
เพราะทอดเจ็ดกระทะไม่พอขายนะครับ
ทอดต้องทอดถึงแปดกระทะใช่ไหม
กระทะที่แปดนะกระทะใหญ่ แล้วต่อไปอาจจะเป็นเก้ากระทะก็ได้ ผมขอแนะนำนะครับ ร้านนี้ ไก่ทอดแปดกระทะครับ เยี่ยมจริงๆ อร่อย อยู่แถวโรงเรียนกันหุ่นเหม่งจ่ายมาทางเหม่งจ่ายก็มาทางกันตนาครับ
แหมแนะนำกันขนาดนี้ก็ขอต้อนรับคุณนพดลเข้าสู่ทำเนียบนักชิมครับ หมายเลข สี่แปดศูนย์สี่ คุณนพดลส่งเป็นภาพเคลื่อนไหวเข้ามา ก็รอรับเสื้อเก๋ๆของทางสถานีได้เลยครับ ไปชมกันเลยครับว่าเขาแนะนำร้านอะไรเพื่อสมัครเข้าสู่ทำเนียบนักชิมกับทางสถานีครับ
พี่แดง <laughs> วัน
ครับโอ้
วันนี้พาไปไหนเนี่ย
มาโทรศัพท์มามาจองโต๊ะเขาไว้แล้วเนี่ยจองอาหารมันเรียบร้อยเลยที่ครัวหาดเทียนเนี่ย
ครัวหาดเทียน
ใช่
อ้าวครัวหาดเทียนอยู่ที่ไหน
สายสามนี่ไงพัทยากลางมาง่ายๆ
วันนี้มีอาหารอะไรอร่อยที่ว่าจะพามากินน่ะ
ผมสั่งไว้ก่อนเลยกุ้งคำหวาน
นะ
เออ
โอ้ยคือจะอร่อยเนาะ
ต้องสั่งไว้ก่อนนะเนี่ยหมดทุกวันเห็นเขาบอก
หมดทุกวันเลยเหรอ
ใช่ใช่
เออ วันนี้ชวนมาเลย
ของทะเลก็มีเนี่ยทานข้าวก็อร่อยเนี่ยปลาทอดราดเขียวหวานทะเล
ฮะ ปลาลอดปลาทอด
ราด ราดราดเขียวหวานทะเลอ่าเนี่ยเมื่อกี้ต้องทานกับก้านคะน้านะ
ฮะ
ต้องทานกับก้านคะน้าก้านคะน้านี่กรอบๆทานกับกุ้งคำหวาน
โอ้โห
เนี่ยก้านคะน้า
ตะกี้ก็ก้านคะน้าด้วย
ใช่เขาใช้ก้านคะน้าแบบต้นใหญ่ๆปอกกรอบๆแช่น้ำแข็งเย็นๆอร่อย้
โอ มันถึงจะอร่อยด้วยกันนี่ใช่ไหม
ใช่ต้องทานคู่กันต้องทานคู่กัน
โอ้ต้องทานคู่กัน
ต้องทานคู่กันต้องทานคู่กัน
เฮ้ยนี่ โอ้โหต้องทานคู่กัน
ใช่
นี่ถ้าเกิดอร่อยอย่างนี้อยากอยากจะพาเพื่อนมาเนี่ย จะทำยังไง
ใช่ ก็มาที่ ครัวเทียนพัทยาสายสามเอาเบอร์เข้าไปเดี๋ยวจะบอกให้
เอาเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หกหนึ่งสี่สี่ศูนย์สามเจ็ด มาเดี๋ยวมีลดเปอร์เซ็นต์ให้
มีลดเปอร์เซ็นต์ให้
ใช่ผู้จัดการเข้าใจดี
แหมไม่ได้แนะนำกันธรรมดานะครับเนี่ยยังขอส่วนลดให้กับคนที่ไปชิมด้วย ก็ต้องขอขอบคุณคุณชาลีด้วยครับ คุณชาลีก็เป็นสมาชิกของทำเนียบนักชิมหมายเลข สี่แปดศูนย์ห้า ครับ และท่านที่สามครับส่งมาจากคุณรัตนากรุงเทพ คุณรัตนาบอกว่าชื่นชอบอาหารจีนที่โฮคิเช่นมากๆเลย ก็เลยส่งภาพนิ่งทั้งบรรยากาศร้าน ทั้งอาหารมาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทำเนียบนักชิมกับเรา ภาพครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับ ทั้งบรรยากาศร้านอาหารทำเนียบนักชิมก็ขอต้อนรับคุณรัตนาครับ คุณรัตนาหมายเลข สี่แปดศูนย์หก รอรับกระเป๋าเก๋ๆจากทางสถานีได้เลยครับ และสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกของทำเนียบนักชิมแล้ว เวลาที่เรามีกิจกรรมสนุกๆที่ไหน คุณก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ส่วนวิธีการสมัครจะทำอย่างไรไปชมกันครับ มีกติกาง่ายๆ เจอร้านเด็ด ชิมแล้วอร่อย ร้านที่ชอบ ถ่ายภาพนิ่ง คุณกับอาหารจานเด็ด คุณกับบรรยากาศร้าน เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน แล้วก็ส่งมาที่ Foodplanet ที วี ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ หรือภาพเคลื่อนไหว ก็ส่งมาที่ foodplanet ที วี แอท ยาฮู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส ครับ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดแปดแปด แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าร้านอยู่ที่ไหน อาหารจานเด็ดเป็นอะไร และที่สำคัญเจ้าของภาพหรือเจ้าของคลิปชื่ออะไรด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เป็นสมาชิกของโครงการรวมพลคนชอบชิม เมื่อเป็นสมาชิกแล้ว คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเข้าคอร์สเรียนทำอาหาร หรือทัวร์ชิมถิ่นร้านอร่อยแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท food แพลเน็ต ที วี ดอท คอม และช่วงนี้ครับ หนึ่งร้อย ท่านแรกที่สมัครเข้ามาส่งเป็นภาพเคลื่อนไหว ก็รับเสื้อสุดเก๋า ส่งมาเป็นภาพนิ่ง ก็รับกระเป๋าสุดเก๋ แจกให้ฟรีๆถึงบ้านเลยครับ ช่วงนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ช่วงหน้ากับรวมพลคนชอบชิมครับ